ผมเรียนมหาลัยอยู่มาเจ็ดปีครับแม่ให้เงินก้อนเพื่อจะไปจ่ายค่าเทอมเนี่ยเรียนเทอมนี้ให้จบไม่จ่ายวกกลับเลยไปนั่ง ดื่มเบียร์หลังมหาลัยต่อ ติดหนักถึงขนาดบางวันอ่ะดื่มตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นอ่ะไปประมาณตีสี่แล้วต้องทำงานเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าบ้านอยู่สายสามไปทำงานศาลาแดงไม่กลับบ้านไปนอนสวนสาธารณะ สวัสดีครับผมเชฟกวินครับหนึ่งในผู้บริหารเชฟประจำร้านอารมณ์ Steak&Wine Food&Drink ครับ ชีวิตในวัยเด็กของผมเป็นลูกชาวสวน มีพี่น้องสี่คนผมเป็นลูกคนสุดท้องตอนเด็กๆผมไม่ได้อยากเป็นเชฟไม่ได้อยากทำอาหารทำอาหารไม่เป็นด้วยผมจำได้ว่าตอนจบม หกอ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะไปเรียนสายอาหารแล้วก็แต่งชุด เชฟเนี่ยเป็นยูนิฟอร์มของมหาลัยอ่ะกลับมาไหว้ครูผมรู้สึกผมหัวเราะเขาด้วยนะ ตลกอ่ะเป็นได้ไงวะ ตอนที่ผมเริ่มเรียนนิเทศอ่ะมันเกิดจากว่าเพื่อนเขาเฮกันไปเรียนบอกเฮ้ยนิเทศโฆษณาสนุกเรียนง่ายเราก็เลยไปทั้งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเรียนอันนี้ไปแล้วเราจะไปทำอะไรเรายังไม่รู้เลยเราก็เรียนแต่การเรียนนั้นไม่ได้เรียนไปดื่มเหล้าไปดื่มเบียร์หลังมหาลัยแล้วก็ใส่รองเท้าแตะแล้วเข้าไปห้องสอบอาจารย์ถามเอ้ยคุณเขาห้ามเข้าห้องสอบรองเท้าแตะอ๋อเหรอครับก็เดินกลับไม่สอบ ผมเรียนมหาลัยอยู่มาเจ็ดปีครับจากเดิมที่เรามีเพื่อนเยอะๆเนี่ยสิบ ยี่สิบคนเวลาเราดื่มค่อยๆลดลงไปจากสิบมาเหลือห้าจากห้ามาเหลือสามเหตุผลของเขาอ่ะคือพรุ่งนี้เขามีงานพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามันเริ่มด้อยค่าตัวเองลงแล้วคนรอบข้างเราเริ่มไม่มีใครละเพื่อนมีรถขับแล้วอ่ะเพื่อนมีงานการทำที่ดีเพื่อนไปทำงานตอนเช้าแต่เราไม่มี จุดพีคที่กลับให้ตัวเองมาสนใจในอาชีพนี้มันเกิดจากเราต้องนั่งเรือจากสี่พระยาเนี่ยเพื่อจะข้ามฝั่งไปสยามตอนเราข้ามเรือเราไปเจอเชฟคนหนึ่งยืนอยู่บนเรือแวบแรกเราเห็นแล้วเท่จังวะทำให้ความรู้สึกเราอยากเป็นแบบนี้เลยกลับมาบ้านมาไปเจอรายการรายการหนึ่งเขาเล่าถึงชีวิตของเชฟในโรงแรมเล่าถึงเงินเดือนตั้งแต่เริ่มต้นมันหมื่นกว่าจนเป็นแสนอ่ะเราเลยอยากรู้ว่าเฮ้ยอาชีพนี้มันเงินเดือนเยอะจังวะเราก็เลยทำให้เราอยากเป็นพอเราอยากเป็นเราก็ไปบอกพ่อแม่ไปบอกพี่สาวซึ่งตอนพี่สาวส่งเราเรียนมหาลัยแล้วสรุปพี่สาวมันยังไม่ให้บอกเฮ้ยมึงไปเรียนให้มันจบก่อนพอปีที่แปดที่มหาลัยเขาให้เรียนได้แล้วแม่ให้เงินก้อนหนึ่งเพื่อจะไปจ่ายค่าเทอมเนี่ยเรียนเทอมนี้ให้จบไม่จ่ายวกกลับเลยไปนั่ง ดื่มเบียร์หลังมหาลัยต่อ วันนั้นก็ไม่กลับบ้านเช้ามาเราก็เอาเงินตรงนั้นอะที่เหลือจากการเราไปเที่ยวอะไปเรียน เป็นหลักสูตรอาหารนานาชาติเรียนอยู่หกเดือน พอจบปั๊บเราก็ไปสมัครงาน นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีอาชีพนี้ขึ้นมาได้ พอเราได้ใบประกาศนียบัตรที่เราเรียนคอร์สอาหารแล้วนะครับก็ไปสมัครงานโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมเล็กๆสี่ดาวภาพที่ฝันไว้มันตรงกันข้ามเลยเราคิดว่าเราทำอาหารแบบเล็กๆทำนิดๆหน่อยๆใส่เนยใส่อะไรเล็กๆจริงไม่ครับทำงานวันแรก มันปอกทีสิบโลผักโขมอีกห้าสิบโลทำกุ้งทำปลาหมึกทีเป็นร้อยโลอ่ะเหนื่อยมากผมยืนจนผมไม่สบายอ่ะแต่ผมก็กัดฟันทัศนคติผมมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือตอนที่เราเริ่มไปทำงานวันแรกอ่ะเราตั้งใจทำงานมากความเหนื่อยนั้นมันกลายเป็นความสนุกสมัยก่อนผมเลิกงานสี่โมงแต่ผมไม่เลิกผมก็ต่องานต่อเลยช่วยรอบบ่ายรอบเย็นอ่ะเพราะรอบเย็นอ่ะมันไม่มีหน้าที่ของเราแล้วเราไม่ต้องไปเก็บผักแล้วเราไม่ต้องไปเก็บครัวอะไรแล้วเราก็ได้มีโอกาสช่วยเชฟอ่ะที่เขายืนอยู่หน้าเตาอ่ะไปช่วยเขาหยิบไปช่วยเขาจับแล้วก็กลับมาบ้านก็มานั่งจดใส่ขวดแดงๆเล็กๆสามหยดใส่ลูกดำๆห้าลูกใส่หอมใหญ่สี่ลูกจดอย่างนั้นเราไม่รู้มันเรียกว่าชื่อว่าอะไรเราก็เลยฝึกค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนเราเป็น ที่โรงแรมแรกผมติดเหล้าหนักมากแล้วก็ติดการพนันด้วยติดหนักถึงขนาดบางวันอ่ะดื่มตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นอ่ะไปประมาณตีสี่แล้วต้องทำงานเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าบ้านอยู่สายสามไปทำงานศาลาแดงไม่กลับบ้านไปนอนสวนสาธารณะ ผลกระทบต่องานไม่มีครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ผมดื่มเหล้าแล้วผมยิ่งบ้างานแต่มีผลกับชีวิตคือเงินมันไม่พอใช้แล้วอะ ชีวิตผมเคยแย่ถึงขนาดเงินเดือนนะตอนนั้นน่ะผมได้ประมาณหมื่นกว่าบาทซึ่งมันเยอะมากนะไม่เกินวันที่สิบเงินเดือนผมหมดแล้วแล้วก็เป็นหนี้ร้านเหล้าอีกประมาณ ห้าถึงหกพัน ต่อเดือนทุกเดือนมีอยู่วันหนึ่งผมต้องกลับบ้านก็ต้องหาค่ารถเมล์ยี่สิบบาท เพื่อจะนั่งรถกลับมาบ้านวันนั้นน่ะตังค์ผมไม่เหลือติดตัวสักบาทเลยปรากฏว่าเราไปเจอแบงค์ยี่สิบอ่ะมันคาอยู่ตรงบันไดเลื่อนเราขึ้นรถเมล์ปั๊บเราก็เอาแบงค์ยี่สิบนั้นให้กับกระเป๋ารถเมล์ แล้วก็นั่งคิดในใจว่าเฮีย นี่เงินเดือนที่เราได้มาแบงค์ยี่สิบทักแบงค์เรายังไม่มีเลยเหรอเราต้องอาศัยดวงจากการเจอตังค์นี้เหรอวันรุ่งขึ้นผมหยุดพอดีผมไปสมัครงานเลย ไปทำงานที่ใหม่เลย เหตุผลที่ผมสมัครงานที่ใหม่อ่ะคือเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำงานที่เดิม เราก็เจอสังคมเดิมเขาก็ชวนเราดื่มชวนเราเที่ยวชวนเราเล่นอยู่เหมือนเดิมทางเดียวที่เราจะหนีจากตรงนี้ได้อะเราคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องหาสถานที่ใหม่ก็เลยไปสมัครงานที่โรงแรมที่สองแล้วก็ความโชคดีอีกสมัครงานที่ที่สองอ่ะเขารับเลยคำถามแรกที่ผมถามคนในครัวเลยผมถามเขาว่าเลิกงานแล้วดื่มเหล้ากันไหมเขาบอกว่าไม่ดื่ม ผมโชคดีตรงที่ว่าเราไปทำงานโรงแรมเล็กตั้งแต่แรกโรงแรมสี่ดาวอ่ะพอมาที่ที่สองอ่ะผมก็เลยได้ตำแหน่งกุ๊กหนึ่งเลยไอ้กุ๊กหนึ่งเนี่ยมันก็พอที่จะสัมผัสหน้าเตาบ้างแต่ความรู้เรามันเท่าหางอึ่งเลยแต่ว่าเราจะอาศัยความพยายามของตัวเองทำมากกว่าคนอื่นไม่เคยปล่อยให้ตัวเองว่างเพื่อทำให้เชฟเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยเราทำได้เอาความขยันนักกบความสามารถตัวเอง เหตุผลที่เปิดร้านอาหารช่วงนั้นมันเป็นช่วงโรคระบาดพอดีครับโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยเขาเริ่มจ้างพนักงานออก ผมเนี่ยไปทำงานที่สุดท้ายก่อนเปิดร้านอาหารเนี่ยไม่ถึงปี เขาก็เลยมีนโยบายว่าพนักงานที่ทำงานไม่ถึงปีอ่ะเขาขอออกจ้างออกแต่เราคิดว่ามันเป็นโอกาสโอกาสหนึ่งแล้วอ่ะที่เราจะได้ออกมาทำอะไรของเราเองบวกกับเราอยากทำร้านอาหารเองมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสก็เลยอ่ะลองมาเปิดร้านอาหารของตัวเองดู ร้านนี้ชื่อว่าร้านอารมณ์ครับอารมณ์ Steak and Wine ชื่อร้านอารมณ์เกิดจากเพื่อนคนหนึ่งก็ไปนั่งคุยกับเขาเขาก็บอกเขาอยากเปิดร้านผมบอกเออผมก็อยากเปิดออกพอดีเลยจังหวะพอดีไอเดียทุกอย่างมันออกมาหมดเลยตั้งแต่คืนนั้นเลยว่าเออจะทำแบบไหนเราจะทำร้านอย่างนี้นะก็เลยกลายเป็นเหมือนอารมณ์ณเวลานั้นอยากทำร้านอาหารก็เลยมาเป็นที่มาของคำว่าชื่อร้านอารมณ์คอนเซปต์ของร้านเนี่ยเน้นอาหารนานาชาติอาหารฝรั่งอาหารไทยอาหารสไตล์โรงแรมแต่ว่าอยู่ข้างทางเราเลยทำอาหารหน้าตาแบบโรงแรมจัดร้านจัดโต๊ะแบบโรงแรมเลยแต่ว่าอยู่ข้างทางทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ วันนี้ผมเปิดร้านวันแรกเหรอครับผมว่ามันแย่มากเลยนะเพราะผมเปิดในช่วงโรคระบาดพอดีเราแค่คิดว่าในขณะที่คนอื่นไม่กล้าทำอะไรแต่ถ้าเราได้เริ่มเดินก่อนแล้วถ้าโรคระบาดหมดเท่ากับว่าเราอาจจะเริ่มวิ่งแล้วจริงไม่ครับภาพที่ฝันไว้มันตรงกันข้ามเลยขาดทุนยับเลยมองไม่เห็นอนาคตนะครับค้างค่าไฟ สามสี่ เดือนนะครับ ปัจจัยหนึ่งสำคัญเลยอ่ะที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสู้ต่อต้องบอกว่าผมโชคดีที่หรือมีลูกค้าที่เคยมาทานอ่ะเขาให้การสนับสนุนอย่างเช่นสั่งไปทานบ้านสั่งไปฝากมันคือกลุ่มคนเหล่านี้เขาบอกว่าเชฟทนนะอาหารเราดีนะเราทนต่อเชื่อสิอยู่ได้เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจครับเล็กๆทำให้เราแบบเฮ้ยดื้อดึงที่จะเปิดต่อไป เบ็ดเสร็จตอนนี้ร้านเดินทางมาสามปีแล้วครับในมุมมองของผมนับตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านนะครับผมพอใจนะครับผมไม่ได้พอใจกับกำไรแต่ผมพอใจกับกลุ่มลูกค้ากับการตอบรับที่ดีผมมอง target กลุ่มลูกค้าไว้อะแค่กลุ่มลูกค้าแบบชั้นกลางออกไปชั้นล่างแต่พอเรามาทำอะกลับกลายเป็นเราได้รับ ผลตอบรับจาก กลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งมีแบบนักธุรกิจเข้ามามีนักการเมืองอะไรเข้ามาทานร้านอาหารเราค่อนข้างเยอะก็เลยถือว่าผมประสบความสำเร็จ สำหรับผมผมมองว่าเราจะทำอะไรก็ได้นะที่ตัวเองมีความสุขอะคนบางคนไปทำงานแล้วเอาได้เงินมาแล้วก็ไปซื้อความสุขแล้วนั่นคือความสุขของแต่ละคนแต่สำหรับผมอะการที่ผมมาทำงานทุกวันอะจับกระทะร้อนๆอะนั่นมันคือความสุขของผมแหละผมได้เงินกับสิ่งที่ผมทำและผมก็ได้ความสุขด้วยผมได้ความสุขจากอาชีพผมละ